โอ้ฉีดพ่นเลยค่ะ กระตุ้นให้มะม่วงนะคะ ติดช่อดอกดีค่ะ ช่อดอกไม่แห้งสลัดหลุดร่วงนะคะ ไล่เพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นกันอย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคน เคล็ดลับนะคะมะละกอดกเต็มต้นอย่างง่ายๆลูกดกลูกอวบลูกใหญ่ นี่มะม่วงของใครนะคะ ยังไม่ติดดอกไม่ติดผลนะคะทำอย่างนี้เลยนะ ต้นใหญ่ๆหรือต้นเล็กๆนะคะ ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมพอตัดแต่งกิ่งปุ๊บนะ อยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เพื่อนๆก็จะพบกับสิ่งนี้เลยเพื่อนๆดู ดอกเพียบ แตกใบแตกยอดใหม่ค่ะ เหมือนเป็นการทำสาวเลยค่ะทุกคน สูตรนี้เห็นผลจริงแบบโบราณเลยค่ะเพื่อนๆรับรองติดดอกออกผลเร็วๆแน่นอนค่ะ ตัดแต่งกิ่งเลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตต้นไม้ของใครไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้เลยจ้าแถมสูตรนี้ยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติง่ายที่สุดค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดเร่งการติดดอกออกผลต้นไม้ของใครไม่สวยไม่ติดดอกออกผลสักทีปลูกมาหลายปีแล้วทำสูตรนี้เลยจ้าดูอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้ของเรานะคะก็คือกาแฟนะคะเป็นกาแฟดำหรือเพื่อนๆมีกาแฟ 3 in 1 หรือมีกากกาแฟใช้ได้หมดเลยนะจ๊ะในกาแฟมีไนโตรเจนสูงเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตแถมยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้พืชผักเขียวโตเร็วก็ด้วยกาแฟกันเลยนะคะไล่มดไล่แมลงค่ะแม่ก้อยก็กาแฟเลยจ้าเพราะว่าเขามีฤทธิ์ที่ขมมากค่ะแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆไม่ชอบนะคะเป็นเปลือกไข่มีแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการหมักนานเป็นไนโตรเจนอย่างง่ายๆเร่งการแตกรากฝอยสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินกันอย่างง่ายๆผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตจ้าเร่งการแตกรากฝอยระเบิดรากระเบิดผลตึมเต็มต้นกันอย่างง่ายๆเลยจ้าเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B12 สูงถึง2เท่านะคะติดดอกดีดอกไม่ร่วงไม่สลัดนะคะอย่างมะม่วงนะคะช่อดอกก็จะแข็งแรงค่ะช่อดอกไม่แห้งนะคะเป็นน้ำยาล้างจานกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะกำจัดมดกำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดีค่ะอันดับแรกนะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำปุ๋ยแห้งกันก่อนนะ เปลือกไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แม่ก้อยใส่สัก3ช้อนนะคะเพื่อนๆสามารถปรับสัดส่วนให้เยอะกว่าแม่ก้อยได้เลยนะในเปลือกไข่นะคะมีแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตด้วยนะจ๊ะเป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟดำ ใครมีเยอะก็ใส่ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค ลงไปเลย ค่ะเราก็ใส่สิ่งนี้นะคะทุกคนขานั่นก็คือผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตจ้า ระเบิดรากตืมเร่งการแตกใบแตกยอดค่ะต้นไหนปลูกมาหลายปีแล้วไม่แตกใบแตกยอดไม่เห็นดอกไม่เห็นผล นี่ช้อนนี้เลยจ้าผงชูรสจ้าใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปโรยที่หน้าดินเลยนะคะหรือผสมในดินปลูกต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ต้นผักกำลังเจริญเติบโตก็ไปโรยที่หน้าดินเลยหรือต้นกล้าเล็กๆก็ใช้ได้เช่นกันนะคะคนหอมนะคะแต่แมลงไม่ชอบค่ะแล้วแม่ก้อยก็ไม่ได้ทำแค่นี้เนาะนี่แม่ก้อยทำใช้ประจำนี่ทุกคนส่วนขามาดูวิธีใช้เลยดูเลยจ้า นี่ต้นพริกนะคะส่วนนี้จ้าพริกนะคะเขียวแข็งแรงติดดอกออกผลดีค่ะอันดับแรกก็พรวนดินกันก่อนเนาะ ดินแน่นไปดินเหนียวไปไม่ดีค่ะ พืชต้องการอากาศค่ะเพื่อนๆค่ะเพิ่งขยายพันธุ์มา นี่เป็น คูเร่ค่ะเพื่อนจ๋าตระกูลเดียวกับคะน้านะคะพรวนดินเลย ต้นพริกค่ะพรวนดินเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะดินจะได้ร่วนซุยดีนะคะ เราให้ปุ๋ยให้อาหารไปแล้วพืชจะได้ดูดซึมนำไปใช้ได้เลยแล้วเราก็ตักเลยจ้าช้อนนี้เลยพืชงามเกินคาดทำไมเพิ่งรู้มาเผยความลับเลยจ้ะ รู้อย่างนี้เลย เป็นไนโตรเจนอย่างง่ายๆต้นกล้าเล็กๆก็ใช้ได้นะคะหลายท่านจะมีปัญหาค่ะแม่คะหนูหว่านเมล็ดพันธุ์ผักไปแล้ว โอ้ยไม่เห็นเลยค่ะ มดแมลงเข้าขนเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อนๆไปหมดแล้ว สูตรนี้เลยจ้าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบง่ายๆเลยกระถางใหญ่นะคะ2ช้อนได้เลยนะจ๊ะ ผักเขียวแข็งแรงมากๆเพื่อนๆโรยที่หน้าดินเลย ต้นเล็กแค่แกนไม่สวยเลยค่ะแม่ทำสูตรนี้เลยจ้า ง่ายๆเลยค่ะ โอ้โหงามมากงามมาก เขียวไม่ก้อยก็งามมากทุกคนดู โอ้ งามหลายงามหลาย อย่าให้ดินแน่นดินแข็งไปนะคะเพื่อนๆค่ะ พรวนดินหน่อย นะคะ ดินแน่นไปไม่ดีค่ะเพื่อนจ๋า ดินแน่นไปนี่เกิดจากที่เรารดน้ำเป็นประจำด้วยนะจ๊ะคือพอรดน้ำแรงๆปุ๊บหรือว่าฝนตกนะจ๊ะดินก็จะแน่นเกินไปค่ะ เวลาเราให้ปุ๋ยให้แร่ธาตุสารอาหารต่างๆไปนะคะพืชก็ไม่สามารถดูดซึมได้จ้ะเนื่องจากดินแน่นปุ๋ยของเราก็จะไปกองอยู่แต่หน้าดินค่ะการพรวนดินช่วยได้เยอะเพื่อนๆ เราก็โรยสูตรนี้ไปที่หน้าดินเลยจ้ะ นี่เลยงามจริงงามจริงทดลองได้เลยแม่ก้อยมาเผยความลับเลย <laughs> ทุกคนดูเขียวแม่ก็เขียวงามมากๆจ้า โรยเลยโรยเลยงามจริงแม่ก้อยพาเพื่อนทำสูตร2นะคะปุ๋ยน้ำแบบเข้มข้นสูตรทำไมเราเพิ่งรู้นะคะนี่เปลือกไข่นะคะที่เราปรุงแบบปุ๋ยแห้งไว้แล้วนะคะเพื่อนๆเทใส่ถ้วยเลยค่ะเพื่อนๆทำอย่างนี้เลย เร่งดอกเร่งผลตึม ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยจ้าเป็นน้ำส้มสายชูนี่น้ำส้มสายชูใส่ลงไปเลยจ้ะ สกัดแร่ธาตุสารอาหารค่ะจากเปลือกไข่ออกมาคือไม่ต้องหมักให้นานค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสม ทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะแคลเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมคาร์บอเนตอย่างง่ายๆค่ะ แล้วเราก็ยังได้แคลเซียมโบรอน ที่กระตุ้นการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีป้องกันโรคมะเขือนะคะเป็นโรคก้นดำทำให้ มะม่วงค่ะที่ติดช่อดอกแล้วนะคะช่อไม่แห้งค่ะต้นนะคะโบรอนอย่างง่ายๆเลยฉีดไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลได้เช่นกันนะคะ ขอบอกทุกคนหอมมากเลยอะ หอมแบบว่าหอมนัวเหมือนฮอร์โมนไข่เลยทุกคนทำใช้เลยทำไมเราเพิ่งรู้นะคะแม่ก้อยมาเผยสูตรลับเลยพริกนี่ก็ใบเขียวแข็งแรงมากๆดอกก็เพียบผลก็ดกตลอดค่ะ แล้วก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะน้ำ1 หรือ 2 ลิตรได้เลยนะจ๊ะใส่ลงไปเลย เครื่องดื่มชูกำลังใส่ลงไปเลยค่ะ1ฝาจ้ะ ดอกแม่ขามดแมลงเพลี้ยเยอะมากๆเราก็เพิ่มสิ่งนี้ใส่ลงไปด้วยนะคะน้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงได้ดีมากๆและยังเป็นสารจับใบค่ะคือทำให้ปุ๋ยของเรายึดติดอยู่กับต้นได้นานจ้ะ ใส่ลงไปหนึ่งคนให้เข้ากันพอประมาณนะคะคนขามาดูวิธีใช้เลยจ้าเราใช้นะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรใส่ลงไปเลยจ้า1แก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็ไปฉีดพ่นเลยจ้ะ สูตรนี้เลยระเบิดตาดอกตึมพริกไหม้ติดดอกสักที พริกมีอาการใบหงิกใบงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งเพื่อหลายท่านจะถามแม่คะพริกเน่าไปหมดทำยังไงดีคะถ้าในกรณีเพื่อนๆเห็นว่าพริกเน่าเนาะคือจะมีแมลงวันทองเขาไปเจาะที่ผลพริกเนาะเพื่อนๆก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะพริกที่ร่วงอยู่ด้านล่างนะก็อย่าเอาไว้นะคะเอาไปทิ้งไกลๆค่ะเพื่อนๆค่ะอ๋อเก็บพริกที่เน่าออกไปหมดแล้วเราก็โรยสูตรนี้นะคะที่หน้าดินเลยจ้ะ ปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษ ที่มีส่วนผสมของกาแฟค่ะเพื่อนๆเสื้อค่ะมากัดกินนะคะยอดมะกรูดยอดมะนาวของหนูเราก็โรยสูตรนี้ค่ะ ไปที่ยอดต่างๆนี้ค่ะคือทิ้งไว้1คืนนะเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดก็ฉีดพ่นตามด้วยสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นบนใบ ติดดอกแล้วนะคะติดดอกแล้วแม่ก็ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆนะคะ ฉีดพ่นไปที่ดอกฉีดพ่นไปที่ช่อดอกเลย ก็เน้นที่ใต้ใบอย่างนี้เพราะว่าเพี้ยอยู่ที่ใต้ใบฉีดพ่นไปเลยจ้าสูตรง่ายๆทำได้เลยอยากให้พริกนะคะใบเขียวแต่กอเป็นพุ่มสวยแล้วก็ติดดอกดี ดอกไม่ร่วงพริกไม่เน่าค่ะฉีดพ่นเลยจ้ะแล้วก็ฉีดพ่นทุกต้นเลยนะจ๊ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยจ้าเร่งการแตกใบแตกยอดดี โอ้พืชผักงามจริงอ่ะฉีดพ่นที่ใต้ใบด้วยนะคะผักกินใบผักสลัดต่างๆนะคะสูตรนี้นะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแก้อาการนะคะผักเนี่ยมีใบจุดๆค่ะเกิดจากนะคะราน้ำค้าง ราสนิมในช่วงเช้าจ้ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยเลย ต้นกล้าเล็กๆใช้ได้ไหมคะแม่ใช้ได้เลยจ้าฉีดพ่นเลย กระตุ้นการออกดอกได้เป็นอย่างดีค่ะเมลอนค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้มีมดฉีดพ่นเลยเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ1แก้วอย่างนี้นะคะสามารถผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยค่ะ ผสมเลยแล้วก็ไปราดรดหรือฉีดพ่นได้เช่นกันค่ะใครปลูกพริกไปแล้วใบหงิกใบงอนะคะติดดอกออกผลน้อยมากฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลย ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราด้วยนะคะเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นเชื้อรานะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยโอ้สูตรนี้เลยค่ะดกจนกิ่งแทบหักทุกคนดูโอ้โหกิ่งเอ็นกันอย่างนี้เลยต้องหาไม้ค้ำเลยทุกคนฉีดพ่นเลยจ้ะโอ้โหโตวันโตคืนดกดกก็ลูกก็ใหญ่ใหญ่ตัวจริงเสียงจริง ลูกดกผลใหญ่อย่างนี้ดอกก็ยังเพียบค่ะโอ้โหยันยอดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นตั้งแต่ดอกยังเล็กๆนะคะจนผลใหญ่ก็ฉีดได้ค่ะเพื่อนๆค่ะผลจะได้สวยๆนวลๆผลใหญ่น้ำหนักดีค่ะ โอ้มีมดด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆนะจ๊ะ นี่ต้นไหนนะคะติดช่อดอกแล้วนะคะไม่อยากให้ช่อดอกแห้งนะคะอยากให้ติดผลเร็วๆติดผลเยอะๆนะคะช่อดอกไม่แห้งสลัดหลุดร่วงนะคะฉีดพ่นสูตรนี้นะคะทุกคน ฉีดพ่นไปที่ใต้ใบด้วยนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนจ้า